นี่มันคือหมูที่ดี หมูที่มีร่องมันแทรกและดูย่างได้แบบกำลังหอมเกรียมน่าจะดีมากๆ ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ฉันถ่ายเองด้วยวันนี้เพราะว่าตากล้องฉันเลทไปนิดน้อยนิดหน่อย ก็เลยขอถ่ายเองก่อนช่วงแรกนะคะ วันนี้เราจะพามากินร้านยัมยัมที่เป็นเส้นพาสต้าสดสดแบบทำในร้านเลยจะเห็นว่าแบบเขากำลังทำอยู่ แล้วก็อร่อยมากเพราะว่าเคยกินมาแล้ว นี่พามากินคนมากินอีกรอบด้วยกัน เข้าไปดูกันค่ะ ดุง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 สวัสดีค่ะ bim กินแหลกกลับมาแล้วนะคะ วันนี้ทำไมถึงเริ่มให้โต๊ะอาหารน่ะเหรอ ก็เพราะว่าพี่ตากล้องฉันมาช้ากว่าฉัน ฉันก็เลยทำการสั่งไปหมดละ แล้วตอนนี้อาหารก็มาแล้วค่ะ มาพูดก่อนว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านยัมยัมพาสต้า ซึ่งแว็บแรกเนี่ยฉันอ่านชื่อเป็นว่า namnam เพราะว่าฉันภาษาเวียดนามไงก็น้ำน้ำเหรอ เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับเวียดนามอ๋อไม่ใช่อ่านว่ายัมยัมค่ะ คือร้านนี้ต้องบอกว่าร้านนี้เขาเน้นทำเส้นสด มีพวกพาสต้า ซึ่งพาสต้าก็มีราเมงด้วยเพราะว่านางทำเส้นราเมงเองจ้ะเป็นราเมงที่ทำจากเส้นบุคาตินี่ ซึ่งเป็นเส้นที่มีรูตรงกลาง สปาเกตตี้ฝรั่งต่างๆเหล่านั้น นางบอกว่านางดังตัว namnam special ที่เป็นพาสต้า black garlic sauce เราก็แบบสั่งค่ะสั่งก่อนหน้านี้เรามากินแล้วแหละ รอบหนึ่งสั่งเป็นตัว บาลองนีส บาลองนีสก็อร่อยมาก แล้วเราก็สั่งตัวเพสโต้ก็อร่อยมาก บาลองนีสคือเนื้อแบบเป็น chunk ๆซอสก็เค็มเป็นหลักโหดีงามมาก แล้วแบบซอสไม่ข้นมาก ซอสมีความกินได้เรื่อยๆ กินได้หมดจาน เส้นก็หนึบหนับอร่อยมากค่ะบาลองนีสแล้วก็เพสโต้เป็นเพสโต้ที่แบบเผ็ด แล้วก็เค็มนำเหมือนกันอร่อย I รักมาก แต่พอมาถ่ายวันนี้ก็เลยแบบอ่ะลองเมนูใหม่ดีกว่า เราก็เลยสั่งตัวที่เขาแนะนำนี่แหละ ทาปาสคืออาหารว่างสเปนเนาะแล้วก็สั่งมา2ตัวคือเป็นกุ้งกับเป็นคาลามารีค่ะ มากินกันเลยก่อนที่มันจะหายร้อนค่ะ เริ่มได้ เมนูแรกที่จะกินชื่อแกมบาสก็คือเป็นกุ้งลายเสือผัดพริกกินกับขนมปังเนยเหรอ มาค่ะ จัดการค่ะ สิ่งนี้ฉันน่ะรู้สึกว่าเวลากินเนื้อสัตว์ชอบกินเนื้อสัตว์เข้าปากไปก่อน แล้วขนมปังค่อยกินตามเข้าไป เป็นโรคจิต ถนัดกินแบบนี้ค่ะ แล้วก็จิ้มกับไขมัน กินแล้วนะคะ ขนมปังหอมเนยมากเลย อร่อย กุ้งคือเนื้อกรอบเด้ง แล้วก็รสชาติเค็มนำ หอมกลิ่นมะนาวที่เมื่อกี้บีบลงไป พร้อมรสเปรี้ยวที่ปลายลิ้น อร่อย ชอบทาปาส เพราะทาปาสมันเค็มนำ กินได้เรื่อยๆดิ เหมือนของกับแกล้ม ชอบกินของกับแกล้มค่ะ ต่อกันที่คาลามารี คาลามารีก็คือสิ่งที่ฉันชอบกิน เวลาไปที่ไหนก็ตามที่เป็นร้านเหล้าแล้วมันมีคาลามารีให้สั่ง ก็จะชอบสั่งกินแล้วนะคะ ซอสเขาอร่อยดี ซอสเขาคล้ายๆเตาสั้น แต่เป็นเตาสั้นที่ทำเองนะ รสชาติไม่เหมือนที่กินที่อื่น เปรี้ยวๆเค็มๆ เผ็ดๆ อร่อยดี ดีงามดีงาม ปลาหมึกก็เนื้อเด้งค่ะ ใช้ได้ค่ะ ถูกต้องตามหลักมาตรฐานค่ะ หนวด ชอบกินหนวดปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกเขาปรุงรสไปแล้วนิดนึง ไว้กินเล่นๆก็เค็มๆดี กินได้เรื่อยๆ อมน้ำมันบ้างนิดหน่อย แต่ว่าโอเคค่ะ แต่ว่าตอนนี้ ราเมงเรามาเสิร์ฟแล้ว กับสปาเกตตี้เรามาเสิร์ฟแล้วค่ะ เราต้องไปกันต่อค่ะ ขอเริ่มจากราเมงค่ะ ซึ่ง พอมาอยู่ตรงหน้ากลิ่นหอมของเหมือนทรัฟเฟิลเหรอ ลอยแบบขึ้นมาอย่างนี้ หอมค่ะ ชิมน้ำซุปก่อนนะ ฉันว่านางใส่ทรัฟเฟิล น้ำซุป น้ำราเมงอ่ะเป็นครีม แต่เป็นครีมที่ไม่เลี่ยน ไม่ข้นมาก รู้สึกว่ากินได้เรื่อยๆ แล้วแบบแต่ว่าความมันความหอมได้เลยนะ หอมมาก ส่วนหมู หมูเธอดูสิ นี่มันคือหมูที่ดี หมูที่มีร่องมันแทรกและดูยากได้แบบกำลังหอมเกรียม น่าจะดีมากๆ มาค่ะ กินแล้วนะคะ แต่อย่างเดียวเขาให้กินกับช้อนส้อมอ่ะ เพราะเป็นอาหารฝรั่งไงเนาะ ด้วยความสัตย์จริง again อาหารชอบกินราเมงเส้นแข็ง แต่เนี้ยพอมันเป็นใช้เส้นพาสต้าทำเนาะ มันก็เลยมีความแบบอาจจะไม่แข็งมาก เพราะมันเป็นเส้นสดด้วยแหละ ก็จะมีความหนึบๆหนับๆมากกว่า แต่ชอบกินเส้นแข็งไง ก็เลยอาจจะแบบไม่ใช่ถูกทาง แต่สายเส้นนิ่มต้องมาลองค่ะ เราว่า เพราะเส้นเขามีรูตรงกลางอะ ทำให้เวลากินเข้าไปอะรู้สึกได้ถึงน้ำซอสในเต็มๆคำในปากอะ แล้วทำให้แบบมัน blend คู่กับเส้นได้ดีมาก อร่อยนะ รสชาติซอสก็จะมีความแบบเค็มๆครีมๆอย่างที่บอกไปนั่นแหละ แล้วก็ไม่เลี่ยน เพราะว่ามันรู้ว่ามันไม่ข้นจนเกินไปอะ มันข้นกำลังพอดี ชิมหมูกัน หมูอร่อย หมูหอมมากเลย คือเขาย่างด้วยเตาถ่านมั้ง มันมีกลิ่นหอมของถ่าน อร่อยมาก ติดมันเนื้อนิ่ม ไม่เหนียวเลย ถือเป็นฟิวชั่นที่เราว่าอร่อย มันดีอ่ะ มันมีความแบบ ไม่คิดว่าจะทำอย่างนี้ได้ แต่มันก็ทำได้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่คิดว่าจะกินราเมงแบบ creamy ที่เป็นแบบลมฝรั่งได้ ไปต่อกันที่สปาเกตตี้หลัก ฉันก็จะไปต่อ
แต่ยังไม่จบ
มาค่ะ แล้วก็ถึงจานที่เขาแนะนำว่าเป็น special ของร้านเขาคือเป็นสปาเกตตี้กับ garlic black sauce ชอบอะไรที่มันเป็น garlic รู้สึกว่ากระเทียมมันจะต้องหอม มาค่ะ มาลองดูว่าหอมหรือเปล่า โอ้แต่มัน black sauce มัน black จริงว่ะ ฟันจะดำไหมอะ แต่เส้นดึงมากเลยทุกคนดู มันดึงดึงดึงดังๆ มันมีความยืดหยุ่นสูง เพราะมันเป็นเส้นสดแหละ กินแล้วนะคะ สิ่งแรกที่รู้สึกที่อยากจะบอกทุกคนก็คือเส้นอร่อยมาก เฟตตูชินี่คือ หนึบมาก ดึงๆอะมาก ไม่เคยกินเฟตตูชินี่ที่ไหนที่ดึงขนาดนี้มาก่อนอุ๊ยอร่อยมาก เส้นอร่อย ส่วนน้ำซอสเราว่ามันยังไปไม่สุดมากสำหรับเรานะ คือรู้สึกว่าบาลองนี้ที่เคยกินอร่อยกว่า อันนี้มันออกเค็มนำแล้วก็มันก็อร่อยแหละได้มาตรฐาน แต่เรารู้สึกว่ามันไปได้อีก กลิ่นกระเทียมอาจจะหอมได้อีก แต่อาจจะเป็นความเห็นเราคนเดียว แต่ว่า ปลาหมึกอร่อย อาหารทะเลสดมากเลยอะ กุ้งก็เด้งปลาหมึกก็สด เนื้อนิ่ม อร่อย บีบเลมอนอาจจะช่วยเพิ่มมิตินะคะ
เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม หอมมากขึ้นแหละ รสชาติซอสจะมีความเค็ม แล้วก็แบบ แต่ไม่เค็มจัดนะ คือก็แค่ออกรสเค็ม แล้วก็มันๆ แล้วก็มีไข่กุ้งกรุบๆ พอบีบมะนาวก็จะมีรสเปรี้ยวเพิ่มเข้าไปนิดนึง แล้วก็มีแบบกลิ่นหอม แต่เราอ่ะอาจจะไม่เข้าใจความอร่อย คือเราอาจจะไม่ได้ถนัดรสแบบนี้อ่ะ เพราะบาลองนิสกับเพสโต้ที่เคยกินมากกว่า ฉะนั้นวันนี้สั่งบาลองนิสเพิ่มได้ไหมคะ <laughs> อยากกินบาลองนิส แล้วเราก็ทำเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นค่ะเมื่อกี้ นี่คือจานใหม่ บาลองนิสค่ะ ที่คราวที่แล้วมากินแล้วรู้สึกว่าแบบอร่อยมาก ชอบมาก รอบนี้เลยแบบไม่ได้ละ ขอ present ตัวนี้หน่อย เพราะเป็นแบบที่หนึ่งในใจตั้งแต่กินมาวันนี้ทั้งหมด2เนาะ แล้วค่อยกินอีก2ก็เป็น4จาน รู้สึกว่าจานนี้อร่อยที่สุด อยากจะแนะนำค่ะ มาดูใกล้ๆ บาลองนิสที่นี่นะคะ ใช้เส้นเลกิเนเต้นี่ มันจะเป็นแบบคล้ายๆเส้นแบนๆ สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีหยักๆขอบๆ แล้วว่าขอบๆมันเก็บน้ำได้ดี เราชอบ เส้นเขาอะทุกอะไรเวลาผัดออกมาแล้วมันผัดได้ดีมากเลยมันแบบหนึบๆเด้งๆอะ represent จุดเด่นที่เป็นเส้นสดได้ดีมากเลยของร้านเนี้ยชอบมาก ทางเฟตตูชินี่แล้วก็ทางเรเนเต้ เรกิเนเต้ชื่อจำยากจัง นั่นแหละแต่ว่า represent ได้ดีค่ะส่วนน้ำซอสตัวเนี้ยคนชอบกินเค็มต้องชอบมากเพราะดิฉันชอบกินเค็มดิฉันรู้สึกว่าแบบ สะใจแล้วเนื้อก็เป็นชั้งๆเป็นก้อนๆ เนื้อเด้งมากไม่แห้ง ซอสเป็น base tomato ก็จะแบบไม่เลี่ยนกินได้เรื่อยๆแล้วก็น้ำซอสไม่มากไปรู้สึกว่ากำลังพอดีกินแล้วรู้สึกถึงสัมผัสของเส้นได้ดีมากร้านแนะนำอะไรไม่รู้แต่ว่าชอบตัวนี้ชอบไปลองนี้ที่สุดค่ะ I love ร้านนี้อยู่ที่เพชรบุรี 47 ร้านนี้ค่อนข้างอยู่ในซอกหลืบนะทุกคนต้องเช็คแผนที่ให้ดีก่อนขับรถมาแล้วก็หน้าร้านที่จอดรถน้อยมากถ้าจะให้ดีก็คืออาจจะโทรมาถามร้านก่อนว่ามีที่จอดไหมเพราะมันเล็กมากๆ บะลองนี้อร่อยมากฉันอยากจะแนะนำทุกคนว่าร้านนี้นำเส้นสดมาประกอบอาหารได้พอดีที่สุดดีงามมากรู้สึกว่าแบบมันรู้สึกถึงรสชาติความเด้งดึงของเส้นได้ดีมากเลยส่วนรสชาติก็จะเป็นแบบหนักไปที่อาจจะเค็มนำซึ่งสายเค็มไงชอบค่ะรักค่ะแต่ว่าฮิตมากๆทุกคนต้องจองก่อนไม่ได้จองล่วงหน้าแล้วเดินเข้าไปกินเลยอะคือโอกาสจะได้ที่คือน้อยมากๆค่ะต้องจองล่วงหน้าวันถึง2วันนะคะนั่นแหละค่ะตามนั้นวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายอร่อยฉันชอบเส้นสดทำยังไงดีเนี่ยทำยังไงดี รักนางค่ะไปแล้ว หมดไหมอะ
หมด
ฉันจะฟันดำแน่นอนเลยเราจะฟันดำกันกลางกล้องไม่ได้ปะคะ ฉันก็ไม่อยากจะตัดมัน อร่อย